สวัสดีครับ ขอบคุณคณะแพทยศาสตร์ ที่ให้โอกาสผมได้มากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆในวันครบรอบ สามสิบสาม ปีของคณะแพทย์มหาลัยธรรมศาสตร์ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมและแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคณะแพทย์ ใน สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา ความก้าวหน้ามีมาโดยตลอด วันนี้ผมจะขอพูดในสามประเด็น ประเด็นแรกนะครับ คืออดีต ประเด็นที่สองก็คือสถานภาพสถานการณ์ในปัจจุบัน และในประเด็นที่สามก็คือ แนวคิดที่เกี่ยวกับทางด้านอนาคต เรื่องแรกคือเรื่องอดีต มหาลัยธรรมศาสตร์ตั้งคณะแพทย์มา สามสิบสาม ปี บัณฑิตจบจากคณะแพทย์ไปก็เยอะแยะ นับว่าเป็นเป็นพันแล้ว รุ่นแรกของบัณฑิต คณะแพทย์ได้แต่งเพลงไว้เพลงหนึ่ง ผมคิดว่าพวกเรารู้จักกันดีก็คือเพลงคำมั่นสัญญา ในเนื้อเพลง ได้พูดถึงเทียนเล่มน้อย ที่ส่องแสงทุกแห่งหน ณ ตอนนี้ เทียนเล่มน้อยของเรา ได้กระจายไปอยู่ตาม ส่วนต่างๆของประเทศในทั่วประเทศแล้ว แม้ว่าจะเป็นเล่มน้อย แต่ด้วยจำนวนที่มาก เราก็สามารถจะทำให้เกิดความสว่างไสวทางด้านสุขภาพของประชากรของประเทศไทยได้ทั้งหมด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง คำกล่าวที่ว่าคณะแพทย์ธรรมศาสตร์ แพทย์ธรรมศาสตร์ เป็นแพทย์ของประชาชน คำว่าของประชาชน เป็นการเน้นให้เราเข้าใจว่าประชาชนนั้นเป็นเจ้าของเรา สิ่งที่เราทำเราทำเพื่อประชาชน ไม่ใช่แค่ทำให้เขาเท่านั้น แต่เขาหวังอะไรจากเรา เราก็ควรจะตอบสนองเขา เพราะว่าเราเป็นของประชาชน สำหรับเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องปัจจุบันผมคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยคณะแพทย์ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ผมว่ามันมาได้ถูกทางแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การมองถึงความอยู่รอดทางด้านการเงิน ซึ่งอนาคตจะมีบทบาทสำคัญมาก ในกรณีที่การจัดสรรงบประมาณจากแผ่นดินเนี่ยลดน้อยลง ในเรื่องที่สามนะครับ คือเรื่องที่จะฝากไว้ว่า มีอะไรในอนาคต ในมุมมองของผม ที่อยากจะให้คณะแพทย์ได้เสริม ในสิ่งที่ดีๆอยู่แล้วแต่อยากจะให้เสริมเรื่องนี้สำหรับบัณฑิตที่จะจบไป <coughs> จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่ได้ไปช่วยในแพทยสภา ผมว่ามีสองประเด็นที่อยากจะให้มีการเพิ่มเติม ทักษะ กับนักศึกษาแพทย์ เรื่องแรกก็คือเรื่อง self awareness คือความรู้จักตนเอง บ่อยครั้งที่มีเรื่องเข้ามาแม้ว่าจะเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยอื่นซะส่วนใหญ่แต่ก็มีเรื่องของนักศึกษาแพทย์ที่จบจากเรา เป็นแพทย์ออกไป แล้วไปทำในบางเรื่องที่เกินศักยภาพตัวเอง โดยคิดว่าการที่ตัวเองไปอบรมต่างประเทศมาในช่วง สองสาม วัน สามวันบ้างห้าวันบ้างแล้วกลับมาเนี่ย จะถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมีความสามารถแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด การมองศักยภาพตัวเองที่ผิด จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากและเป็นเรื่องที่เสี่ยงกับผู้ป่วย Self awareness คือเรื่องแรกที่จะขอฝากนะครับ สำหรับทักษะเรื่องที่สองพูดกันมานานก็เรื่อง communication ผมคิดว่าคณะทำไปเยอะ แต่จะฝากนิดเดียวฮะ ว่าวัตถุประสงค์ของ communication เนี่ยก็คือว่าเราต้องการจะให้ คนที่ฟังเราเข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจ แต่เราจะรู้ว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจ เราต้องมีทักษะอันหนึ่งมาก่อน ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งกับการสื่อสารก็คือการฟังที่เป็น ซึ่งถ้าเผื่อเรามีทักษะของการฟังผมว่าอย่างน้อยที่สุด จะทำให้แพทย์จากธรรมศาสตร์เนี่ยจบไปเป็นแพทย์ที่มีเสน่ห์และก็มีใครๆก็อยากทำงานด้วยเพราะถือว่าเราเปิดใจจะฟังคนอื่นมาโดยตลอด ครับผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตความเจริญเติบโตของคณะแพทย์ก็คงจะมีมาเรื่อยๆทั้งนี้ด้วยความทุ่มเทของบุคลากรและของอาจารย์ในคณะแพทย์ที่มีมาตลอดครับ ครับขอบคุณครับ